เจอแฟนแบบนี้ไม่มีใครอยากจะเสียไปนะคะ เอามาให้พวกเราทั้งหมด 4 ข้อ ซึ่งครูเกรซคิดว่าถ้าเกิดเราได้เจอคนลักษณะแบบนี้เราไม่อยากให้ใครมาคว้าไปแน่นอน เราจะหวง <laughs> คนคนนี้มาก เพราะว่าหายากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันว่า 4 แบบนี้มันจะมีอะไรบ้าง คุณก็ทำได้นะ ไม่ยากนะคะ อันแรกเลยก็คือว่าจงใช้เวลาอยู่กับแฟนนะคะให้มันมีคุณภาพมากที่สุด วันนี้เราต้องมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยทุกวันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีคุณค่าหรือเปล่า มันเป็นเวลาทองคำของเราหรือเปล่า เรามี mindset แบบไหนในการที่อยู่กับเขา ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจนะคะ หรือเรามี mindset ว่าเฮ้ยมันเป็นของตายในความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องเป็นดีกับมันมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าเช้าชามเย็นชามไป หรือไม่มีความหวือหวา ไม่มีความโรแมนติก ไม่มีความห่วงใยอะไร มันก็จะ act อีกแบบนึง แต่ถ้าเกิดเราเห็นคุณค่าว่าเราได้อยู่ด้วยกันเราโชคดีแค่ไหนอะไรเงี้ย จงใช้เวลานั้นนะให้คุ้มค่าที่สุด เพราะเขายังอยู่กับเรานะคะ เราก็จะ act อีกแบบนึง เราจะทำอีกแบบนึง เช่นเอาง่ายๆเวลาทานข้าวด้วยกัน ถ้าสมมุติวันนี้คุณทานข้าวด้วยกันนะ นั่งปุ๊บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถเรื่องที่ตัวเองอยากดู แล้วปล่อยให้อีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงหน้านะคะ เขารู้สึกแบบอ้าวทำไมต้องมานั่งกินข้าวด้วยกันด้วยล่ะเนี่ยอะไรเงี้ย เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าของเวลาที่เรามีนึกออกไหมทานข้าวด้วยกันก็ต้องวางโทรศัพท์ก่อน หรือคุณจะแบบนั่งดูทีวีด้วยกันอะไรเงี้ย ก็พยายามที่แบบดูด้วยความสนุกสนาน ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องลาม่าเอาเรื่องลบๆมาพูดให้ไม่สบายอกไม่สบายใจกันนะคะ อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะที่โอเคคิดว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้ ข้อที่2นะคะสามารถอ่านได้อ่านขาดรู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกอะไรนะคะ สังเกตเนาะแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคู่ของเรานะคะอาจจะไม่ได้แสดงออกมา 100% แต่ด้วยความที่คุณผูกพันกันคุณใส่ใจ detail เขาเนี่ยคุณจะมองออกว่าตอนนี้แฟนเราอ่ะเขารู้สึกไม่สบายใจอยู่นะเขารู้สึกแย่อยู่นะเขารู้สึกต้องการกำลังใจเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยรู้สึก happy เท่าไหร่แล้วเราก็ถามไถ่เขาสิว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าเล่าให้ฟังหน่อยสิแชร์ให้ฟังได้นะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราทำตัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยแบบนี้ค่ะจะมีแต่คนอยากจะอยู่ด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียคุณไปหรอกนึกออกไหมเพราะว่ามันอยู่กับคนที่มีใจเมตตาต่อกันมีความกรุณาต่อกันอย่างเงี้ยแต่เรามันจะต่างกันมากนะกับคนประเภทที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วก็แบบตัวใครตัวมันนะคะเธอจะรู้สึกอะไรเรื่องของเธอเธอจะทุกข์แค่ไหนก็เรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ยหรือเธอจะมีเรื่องที่แบบกังวลใจฉันเห็นแล้วแหละว่าเธอมีแต่ฉันขี้เกียจถาม <laughs> อันนี้อยู่คนเดียวดีกว่าเพราะว่าเราเป็นคู่กันนะคะยังไงเนี่ยการสื่อสารเนาะด้วยความรู้สึกอะไรประมาณนี้คำถามประมาณนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นนะที่คู่ต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ว่ามองข้ามความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องใส่ใจอันนั้นไม่ได้นะข้อที่3นะคะสนับสนุนเป้าหมายอีกฝ่ายหนึ่งคุณรู้ไหมว่าสาเหตุของการเลิกราที่มันเยอะมากนะคะคืออีกฝ่ายหนึ่งอะไม่ support ความฝันของอีกคนหนึ่งก็คือคุณไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเป้าหมายยังไง ชีวิตนี้ต้องการอะไรนะคะอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรเราไม่รู้เลยบางคนรู้แต่ก็ไม่สนใจไม่ใช่เรื่องของฉันฉันมัวแต่โฟกัสแต่เรื่องของตัวเองทีเนี้ยคู่เนี้ยค่ะครูจะบอกให้นะมันจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องเป็นทีมเดียวกับเขาหรือเป็นทีมที่แบบคอย support ให้กำลังใจบางทีมันอาจจะช่วยแบบเต็ม 100% ไม่ได้แต่อย่างน้อยๆมันต้องมี feel ที่แบบว่าเขารู้สึกอะค่ะว่าคุณใส่ใจกับความฝันกับเป้าหมายของเขาคุณไม่ได้รังเกียจเป้าหมายของเขาคุณไม่ได้ต่อต้านเป้าหมายของเขานึกออกไหมถ้ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะโอ้อันเนี้ยสุดยอดมากๆเลยอาจจะไม่ช่วยทั้งหมดแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะพูดให้มันแบบ สบายใจเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เหนื่อยหรือเปล่าไหวไหมอะไรเงี้ยหาคนมาช่วยไหมหรือฉันสามารถพอจะช่วยอะไรเธอได้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยก็เป็นทีมเดียวกันแล้วอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราแบบว่าคอยขัดแข้งขัดขาตลอดนะคะคอยแบบบั่นทอนกำลังใจตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพังได้ง่ายมากๆแล้วอีกอย่างนึงนะครูจะบอกให้เวลาคนเลิกกันนะโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันพังเพราะเรื่องนี้นะคะเขาจะไม่ค่อยบอกกันหรอกเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันอยู่ในก้นลึกของหัวใจว่าอยากให้อีกคนนึงได้ support เราบ้างนะคะแต่มันไม่รู้สิมันพูดออกมาไม่ได้ในขณะนั้นมันเหมือนกับต้องการแบบความหวังเวลาคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วคุณแบบมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากทำอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีติ่งของความหวังอยู่ในใจของเราว่าเอ้ยอยากให้เขาแบบพูดอะไรที่มันแบบ support กับเราจังเลยหรือทำอะไรบางอย่างที่สนับสนุนเราบ้างจังเลยอะไรเงี้ยแต่พอมันไม่ได้เลยเนี่ยค่ะมันจะหาทางที่จะไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้สำคัญเนาะลองไปทบทวนความรักของตัวเองดีๆนะข้อที่4ค่ะแฟนที่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเราครูว่าจำเป็นยังไงก็มันต้องการสิ่งนี้ทุกคนเนาะเวลาเราคบกันไปสักระยะหนึ่งอะพอเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันนะคะเราก็จะโหยหาแล้วว่าคิดถึงเพื่อนคนนั้นจังเลยคิดถึงพ่อจังเลยคิดถึงแม่จังเลยคิดถึงน้องจังเลยคิดถึงพี่ชายหรือคิดถึงเพื่อนสนิทคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะโหยหาสิ่งที่คุณเคยทำประจำเช่นว่าคิดถึงการไปเล่นฟุตบอลจังเลยคิดถึงการไปดูกีฬาแข่งม้าจังเลยอะไรเงี้ยคิดถึงการเดินทางจังเลยคิดถึงการขับรถไปเที่ยวไกลๆจังเลยอย่างเงี้ยมันจะความโหยหามันจะผุดขึ้นมา <laughs> มันจะไม่ได้แบบมาแบบโฟกัสอยู่กับที่แฟนอย่างเดียวแล้วเพราะว่าพอเราอยู่กันทุกวันนะคะความเคยชินต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นถูกไหมทีเนี้ยสิ่งที่มันอยู่ในเบื้องลึกของใจจะผุดมาแล้วฉันอยาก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 ทีนี้ถ้าเกิดเราแบบบล็อกเขาไว้อยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะคะแบบหวงแหนเขาอะตามหึงตามหวงตามเช็คอย่างเงี้ยอึดอัดแน่นอนเหมือนอย่างครูเกสเป็นผู้หญิงครูก็จะมีมุมแบบขออยู่เงียบๆเพราะว่าครูเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับหาความรู้ใช่ไหมคะครูก็จะแบบต้องการความเงียบต้องการธรรมชาติต้องการคุยกับคนที่มีพลังบวกเยอะๆต้องการดูอะไรที่มันเป็นแรงผลักดันให้กำลังใจอะไรเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยครูจะชอบซึ่งบางทีเนี่ยเรื่องเหล่านี้บางทีแฟนเราเขาก็ไม่ได้ อยากหรือที่จะแบบอยู่กับเราเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านั้นกับเราตลอดเวลานึกออกไหมคะเขาก็อยากทำในเรื่องของเขาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีอะไรที่เราชอบแบบนี้ก็ต้องปล่อยนิดนึงนะคะให้ต่างคนต่างไป enjoy กับสิ่งที่ตัวเองแบบ ทวินหาโหยหาพอเราได้ทำแล้วเรากลับมาคุยกันเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าคุณสองคนจะ happy มากเลยมันได้ไปชาร์จพลังที่มันเต็มมาแล้วอะ <laughs> เพราะว่าได้ไปทำในสิ่งที่มันใช่นึกออกไหมอ่ะก็จะแบบ happy มาคนนี้ก็ happy มาพอมาคุยกันแล้วอู้ happy มีความสุขมันเป็นความสมดุลของความรักนะคะเราต้อง balance ตรงนี้ให้ได้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเราเนี่ยไปกระจุกอยู่กับคู่ของเรามากเกินไปเนี่ยค่ะแล้วมันไม่มีมุมนี้ให้แบบผ่อนคลายเลยอะมุมแบบ relax ไปอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันอึดอัดและอยู่กันไม่ยืดซึ่งความรักส่วนใหญ่เราจะจบกันเพราะสาเหตุนี้ด้วยนะคือเราตัวติดกันมากเกินไปในเวลาที่นานเกินไปคู่รักที่อยู่กันยาวๆนะคะครูเกตเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของคนที่อยู่กันมาแบบ 80-90 ปีแล้วไม่มีการเปลี่ยนคู่เลยเนาะส่วนใหญ่ก็จะมี key ให้เรานะคะในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็คือว่าให้ระยะห่างนิดนึงให้ต่างฝ่ายต่างไป enjoy กับสิ่งตัวเองชอบนิดนึงนะคะอย่าแบบบังคับหวงแหนเขามากเกินไปอย่าตามหึงเขามากเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายจะต้องซื่อสัตย์ด้วยนะจะต้องไปทำในสิ่งที่เฮ้ยมันเป็น passion จริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่ว่าไปทำในสิ่งที่เดือดร้อนหรือทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่สงบสุขเลยอันนั้นไม่ work นะคะทุกคนเนาะอ่ะโอเคนะคะครูคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะยังไงก็อย่าลืมกดแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ